สวัสดีครับ สรุปคะแนนอันดับโลกหลังจบสนุกเกอร์ รายการ British Open สองพันยี่สิบห้า ณ เซนทัวร์ เมืองเชลเทนแฮม ประเทศอังกฤษ แชมป์ปี สองพันยี่สิบห้า ชอนเมอร์ฟี่ เอาชนะแอนโทนีแม็กกิล สิบ ต่อ เจ็ด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด ร้อยสี่สิบสี่ แต้ม แกรี่วิลสัน ในนัดที่แพ้ แอนโทนีแม็กกิล สี่ ต่อ หนึ่ง เฟรม รอบ หกสิบสี่ คน ชอนเมอร์ฟี่ แชมป์ รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ปอนด์ หรือประมาณสี่ล้านสามแสนบาท พร้อมรับคะแนนทำให้อันดับโลกกระโดดขึ้นจากอันดับที่ สิบหก มาอยู่อันดับที่ สิบสอง ด้วยคะแนน ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย คะแนน ส่วนแอนโทนีแม็กกิล รองแชมป์ รับเงินรางวัล สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณหนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท พร้อมรับคะแนนทำให้อันดับโลกจากอันดับที่ ห้าสิบเจ็ด เลื่อนขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่สิบห้า ด้วยคะแนน หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันห้าสิบ คะแนน ตามหลัง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh เพียงแค่ พันห้าสิบ คะแนน ซึ่งอยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ สรุปอันดับคะแนน สิบหก อันดับแรก อันดับ หนึ่ง คงที่เดิม จัดทรัมป์หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นสองพัน คะแนน อันดับ สอง คงที่เดิม ไคเรนวิลสัน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย คะแนน อันดับ สาม คงที่เดิม นีลโรเบอร์สัน หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ คะแนน อันดับ สี่ คงที่เดิม รอนนี่โอซาลิแวน เก้าแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย คะแนน อันดับ ห้า คงที่เดิม มาร์คเจวิลเลียมส์ แปดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คะแนน อันดับ หก คงที่เดิม จอห์นฮิกกินส์ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน อันดับ เจ็ด คงที่เดิม มาร์คอเลน หกแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย คะแนน อันดับ แปด คงที่เดิม ติงจุนฮุย หกแสนสามหมื่นห้าพัน คะแนน อันดับ เก้า คงที่เดิม เซียวกัวตง ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย คะแนน อันดับ สิบ คงที่เดิม มาร์คเซลบี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย คะแนน อันดับ สิบเอ็ด คงที่เดิม เจ้าซินถง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย คะแนน อันดับ สิบสอง ขึ้นจากอันดับ สิบหก ชอนเมอร์ฟี่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย คะแนน อันดับ สิบสาม ลงจากอันดับ สิบสอง บาร์รี่ฮอว์กินส์ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันห้าสิบ คะแนน อันดับ สิบสี่ ลงจากอันดับ สิบสาม จางอันป๋า สี่แสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ คะแนน อันดับ สิบห้า ลงจากอันดับ สิบสี่ คริส เวคลิน สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อย คะแนน อันดับ สิบหก ลงจากอันดับ สิบห้า ซื่อเจียหุย สี่แสนห้าหมื่นสามพันหกร้อย คะแนน ส่วนอันดับคะแนนของนักสนุกเกอร์ชาวไทย อันดับ สามสิบห้า ขึ้นจากอันดับเดิม สามสิบหก หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ คะแนน อันดับ สี่สิบสี่ คงที่เดิม เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คะแนน อันดับ เจ็ดสิบสอง คงที่เดิม ซันนี่ สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยเก้า ลงจากอันดับเดิม หนึ่งร้อยเจ็ด มิ้งค์ สระบุรี ณัชชารัตน์วงศ์หฤทัย เจ็ดพัน คะแนน อันดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ลงจากอันดับเดิม หนึ่งร้อยเก้า ติมกัน ชัชพงศ์ นาสา เจ็ดพัน คะแนน โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์ รายการ International Championship สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พรฟอร์จ International Sports Center เมืองเชลเทนแฮม ประเทศอังกฤษ รอบโต๊ะคลัก ระหว่างวันที่ สองถึงเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ นานกิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ เมืองนานกิง ประเทศจีน แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ ติงจุนหุย เอาชนะคริสเวคลิน สิบ ต่อ เจ็ด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม สู้ซือ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ เจ็ดล้านห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รองแชมป์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สามล้านสองแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เงินรางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รูปแบบการแข่งขัน เป็นรายการสะสมคะแนนอันดับโลก มีนักสนุกเกอร์ตอบรับเข้าร่วมแข่งขัน รวมถึงนักสนุกเกอร์ชาวไทย เริ่มจากวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาที ซันนี่ สายล่อฟ้า พบกับซื่อเจียหุย เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที ชัชพงศ์ นาสา พบกับเดวิลลิลลี่ เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบ นาที มิ้งณชารัตน์วงศ์หฤทัย พบกับแอนโทนีแม็กกิล วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาที หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham พบกับโจนัส ลุยส์ ส่วน เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ไปเล่นวันเปิดสนาม สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับผู้เล่น wild card ชาวจีน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อัปเดต ขอบคุณครับ